ก่อนที่คุณผู้ชมนะครับจะรับชมคลิปนี้นะครับผมมีคำถามอยากให้คนดูเข้ามาตอบกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับโอเคมาเริ่มกันเลยดีกว่าคำถามนะครับถ้า Blox Fruits นะครับมีเกียร์4ขึ้นมาเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็น Snake Man หรือเป็นร่าง Bound Man เนี่ยนะครับทั้งสองร่างนี้นะคุณผู้ชมคุณจะเลือกร่างไหนได้เองระหว่างสองร่างนี้นะคุณผู้ชมนะครับซึ่งบอกเลยว่าคุณจะเลือกร่างไหนได้เองระหว่างร่าง Bound Man กับร่าง Snake Man เองคุณผู้ชมนะครับสำหรับใครที่อยากจะตอบนี่ครับคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับเดี๋ยวผมอาจจะสุ่มแจกรางวัลให้ด้วยนะครับใครที่ตอบถูกใจนะคุณผู้ชมคุณกำลังหาร้านเติมเกมผมขอแนะนำLawaBux ร้านเติมเกมคุณภาพที่สามารถเติมได้เช่น Blox Fruits King Legacy All Star Tower Defense และอื่นๆอีกมากมายหากคุณสนใจลิงก์ใต้ล่างคลิปนะครับขอพื้นที่ spawn แป๊บใครแบบที่อยากได้คอมพิวเตอร์ดีๆนะครับแบบผมนะครับต้องแนะนำนะครับ I have CPU นะครับเพราะว่าร้านนี้นะครับเป็นร้านคอมพิวเตอร์อันดับต้นของประเทศไทยนะครับที่รับจัดสเปคทุกอย่างนะครับงบนี่คือเท่าไหร่ก็ได้นะทุกคนถ้าใครอยากจะจัดสเปคนะครับผมจะแปะลิงก์ I have CPU ไว้ใต้ล่างคลิปนะคุณผู้ชมขอบคุณมากเลยนะครับมาโอเคนะครับสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยแล้วกันนะครับคุณผู้ชมก็ในวันนี้นะครับผมและเช่นเคยนะฮะ NEO GAMING นี่เองนะครับผมแล้วก็ในวันนี้อุ้ยเดินตกน้ำ <laughs> โอเคครับโคตรรั่วเลยสวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับก็วันนี้นะครับมันมี spoil ขึ้นมาเองคุณผู้ชมนะครับซึ่งเป็น spoil อีกหนึ่ง spoil ที่ ผมไปเห็นมาแล้วนะคุณผู้ชมนะครับโอ้โหเดินติดกำแพงเลยก็นะครับมันเป็น spoil ที่แบบว่าเราเพิ่งไปเจอมานะครับจริงๆแล้วผมเจอมาตั้งแต่วันที่มันเขาปล่อย trailer แหละคุณผู้ชมแต่คือไม่ค่อยมีใครได้เอาไปลงกันนะครับเลยคิดว่าจะเอามาเปิดเผยให้ทุกคนดูกันมากดีกว่านะครับคือมันเป็นของเก่าแล้วนั่นแหละคุณผู้ชมแต่คือภาพมันจะชัดกว่าอะไรมานี้นะคุณผู้ชมนะครับมันก็คือการ revamp ผลใหม่นั่นเองนะคุณผู้ชมนะครับซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนั่นเองคุณผู้ชมนะหรือว่า rework ใหม่เองนะโอเคก่อนจะไปรับชมครับอย่าลืมฝากกดไลค์ subscribe ด้วยโอเคไปดูเลยครับคุณผู้ชม let's go ฮะโอเคครับก็เราอยู่ในหน้าของ RIP หน้านะครับเป็นทวิสเตอร์นั่นเองนะครับผมนะ RIP KC นะคุณผู้ชมเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับเราก็จะเห็นกับอันนี้นะครับผมนี่เขาทำการพวันที่8นะคุณผู้ชมนะครับซึ่งนี่เป็นวันที่10แล้วนะคุณผู้ชมโอเคนะครับนี่คือโอ้โหอะไรครับเนี่ย Here one of the new rework นี่คือการ rework อีกหนึ่ง rework ใหม่นะครับซึ่งจะเห็นได้เลยว่านี่จะมาใน trailer นะครับอีก2ชั่วโมงนั่นเองนะฮะอันนี้คือรูปมันจะชัดกว่าในคลิปนิดนึงนะคุณผู้ชมนะครับชัดกว่าเยอะเลยแหละนะครับมันจะดูชัดกว่าแน่นอนนะคุณผู้ชมนะฮะอันนี้คือที่เราเห็นกันนะครับก็จะเป็นผลไฟนั่นเองนะครับเป็นผลไฟที่ทำการ revamp ใหม่ rework ใหม่นั่นเองซึ่งบอกเลยครับว่าไม่โคตรใหญ่ใหญ่เบอร์คือใหญ่เกินใหญ่แบบใหญ่จัดๆเลยใหญ่เกินนะคุณผู้ชมนะครับอันนี้เนี่ยเป็นผลตื่นนะครับอันนี้เนี่ยเป็นอันที่ตื่นแล้วนะคุณผู้ชมส่วนอีกอันหนึ่งนะครับนี่ก็คือ Dark Rework นี่เองโอ้โหแล้วดูผล Dark ดิผล Dark คือแม่งแบบโคตรใหญ่เท่จัดๆคุณผู้ชมแล้วดูนะครับ RP หน้าตาสีแดงนั่นเองนะโอเคแล้วเขาเขียนว่า Dark Rework นะครับอันนี้คือผล Dark นั่นเองนะครับนี่เลยนะครับ Last to Sneak Peek นะคุณผู้ชมนะครับอันนี้คือผลยางแน่นอนนะคุณผู้ชมนี่น่าจะเป็นผลยางนะครับเป็นแบบว่าร่างลิงในมานี้แล้วคุณผู้ชมนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าจะเป็นเกียร์2นะครับเกียร์2จะดูดีกว่าเดิมด้วยนะครับท่านผู้ชมก็เขียนว่านี่นะครับ last two sneak peek นี่เองนะครับอันนี้คือน่าจะเป็นผลยางได้แหละครับคุณผู้ชมเป็นลิงเลยนะครับตอนนี้เนาะอีกอันนึงนะครับนั่นคือเป็นผลนี้เลยนะครับรู้สึกว่าจะ revamp ผลหลักเนี่ยน่าจะเป็นผลน้ำแข็งผลไฟนะครับแล้วก็ผลความมืดนะครับที่เป็นหลักๆของ3ผลในเกมของโลกวันพีซนี่แหละนะคุณผู้ชม3ผลหลักคือผลนี้เลยนะคุณผู้ชมนะ3ผลนี้เลยนะอันนี้คือผลน้ำแข็งนะคุณผู้ชมท่าคือแบบว่าดูเป็นสวายแบบผิวไหวมากเลยคือสวยมากนะคุณผู้ชมนะครับคือโคตรกระลงกงเกงแบบเท่ๆเลยคุณผู้ชมนะครับ อะไรนะครับจริงๆแล้วอาจจะมีเยอะมากกว่านี้นะครับแล้วก็อาจจะมีคำถามให้ในคลิปหน้าที่มาร่วมสนุกกันอีกนะครับก็บอกเลยว่าใครที่ตอบนะครับถูกใจเนี่ยนะครับเอาไปเลยนะครับหัวใจฟรี1อันนะคุณผู้ชมโอเคนะครับผมก็โอเคอาจจะมีคลิปแจก Robux ในเร็วนี้นะครับถ้าใครตอบคำถามได้ถูกใจนะครับก็อย่าลืมมาร่วมสนุกกันได้นะครับในใต้คอมเมนต์แล้วกันว่าคุณจะเลือกอะไรระหว่าง Snake Man กับ Boundman เองนะครับคุณผู้ชมนะครับถ้ามีเกียร์4ขึ้นมานะโอเคครับก็สำหรับคลิปในวันนี้นะคุณผู้ชมนะครับมันมีผล rework มากกว่านี้แน่นอนนะครับแต่ในคลิปนี้น่าจะเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะว่าเป็นคลิปสั้นๆที่เราจะมาเผยแพร่ให้ทุกคนดูนะโอเคครับก็สำหรับวันนี้ครับทุกคนขอให้ทุกคนลาไปก่อนจากไปบ๊ายบาย see you again ครับ